สวัสดีครับ M Max Solar Cell ครับวันนี้จะพามาดูรถเข็นนะครับรถเข็นพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นขนาด 3 แผ่นนะครับเป็นแผ่นใหญ่ 460 วัตต์ mono half cell นะครับ 460 วัตต์ mono half cell เป็นโครงการดีๆนะครับของทางปตท.สผ.นะครับปตท.ส่วนกลางเลยนะครับให้ความไว้วางใจกับทางร้าน M Max Solar Cell สั่งรถเข็นนะครับเพื่อที่จะเอาไปให้ชาวบ้านนะครับให้ชาวบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเป็นการโครงการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับของกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรต้องขอขอบคุณ ทางปตท.สผ.นะครับที่ให้ความไว้วางใจกับร้าน M Max Solar Cell นะครับตัวนี้เป็น 3 นิ้วนะครับเป็นปั๊มจุ่มจูปิเตอร์ขนาด 3 นิ้ว 1,100 วัตต์ไปพร้อมกับแผ่น mono half cell เป็นแผ่นใหญ่เลย 460 วัตต์ 3 แผ่นนะครับทีนี้มาดูรูปแบบนะครับรูปแบบของรถ การเดินทางนะครับเราจะพับด้านข้างเข้านะครับสาธิตการพับด้านข้างนะครับให้ทีมงานสาธิตการพับด้านข้างให้ดูนะครับยกพับเข้าด้านข้างได้เลยนะครับจะเกาะเข้ากับหูนะครับจะเป็นตัวล็อกด้วยนะครับตัวล็อกไม่ให้แผ่นกระพือนะครับ โอเคพับเข้าหากันนะครับพับด้านข้างลงสองข้างโอเคกางออกเลยนะครับกางออกได้เลย ครับ กางออกนะครับแล้วก็ไปคล้องหูอีกด้านหนึ่งนะครับคล้องหูอีกด้านหนึ่งนะครับโอเคทีนี้มาดูงานนะครับงานการผลิตนะครับตัวนี้จะเป็นเหล็กขนาด2x2 นิ้วนะครับ2x2 นิ้ว มีวางมีตัวในส่วนของ วางสัมภาระวางสายนะครับไปพร้อมสายนะครับพอดีทางปตท.ก็สั่งสายด้วยนะครับเป็นสาย PE นะครับขนาด 50 เมตร 3 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นของจูปิเตอร์มีกล่อง control เดินท่อสวยงามนะครับเดินท่อสวยงามเลยมีกาวมี Surge Protection ให้ครับทีนี้มาดูน้ำกันนะครับเปิด on ได้เลยนะครับเปิด on ปุ๊บเนี่ย มาดูในส่วนของน้ำนะครับ ว่าจะแรงแค่ไหนนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าน้ำแรงมากนะครับเป็นขนาด 3 นิ้ว เห็นไหมครับอันนี้เป็นปริมาณน้ำที่ได้นะครับ น้ำแรงมากนะครับสูงเป็นเมตรเลยนะครับอันนี้เป็นท่อ 3 นิ้ว ท่อ 3 นิ้วเลยทำงานตามแดดครับ ทำงานตามแดดการเดินทางการขนย้ายง่ายนะครับด้านหน้าลูกล้อนะครับลูกล้อจะมีตัวล็อกล้อให้ด้วยนะครับล็อกล้อหนึ่งข้าง นะครับล็อกล้อหนึ่งข้าง โอเค สนใจติดต่อสอบถามได้ครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก 0816806051 ครับ 0816806051 ยินดีบริการทุกท่านครับ